แต่สถานการณ์ปัจจุบันนั้นมันสิ่งเลวร้ายที่ไม่ใช่เกิดจากกรณี เป็น กรณีการกระทำของมนุษย์ แต่มันเป็นเชื้อโรคนะที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ มีวัฒนาการ แล้วก็มีการติดเชื้อทำให้คนตาย ก็ติดเชื้อไปเรื่อยๆนะครับ สถานการณ์ปัจจุบันนั้นก็ถือว่าอยู่ในภัยวิบัติของโลกไม่เฉพาะบ้านเราอย่างเดียวนะครับ ประเทศอื่นเมืองอื่นก็เป็นเหมือนกัน ดังนั้นการที่ม็อบจะออกมาในช่วงนี้ก็พิจารณาให้รอบคอบว่าเหมาะหรือไม่อย่างไร ถามว่าวันนี้ใครอยากเป็นนายกแทนลุงตู่ไหมครับไม่มีใครอยากเป็นหรอกครับ วันนี้ลุงตู่ให้ผมเป็นนายกผมยังไม่เป็นเลยครับเพราะอะไรครับสถานการณ์ปัจจุบันนั้นการแก้ไขปัญหาค่อนข้างลำบากครับหนึ่งสถานการณ์เลวร้ายมีการติดเชื้อมีการแพร่ระบาด วัคซีนที่มีการสั่งซื้อก็ไม่เพียงพอแก่ประชากรโลก ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์วันนี้ออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ทั้งที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับและก็พี่น้องที่อยู่ในประเทศไทยและต่างประเทศ วันนี้โควิด เป็นไงบ้างครับพี่น้องประชาชน ผมเคยพูดแล้วว่าสถานการณ์โควิดจะมีผู้ติดเชื้อสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงครับพี่น้องวันนี้เราจะอยู่อย่างไรในเมื่อคนที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะรอดในการที่จะไม่ติดเชื้อ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนั้นก็ถือว่าอยู่ในสุ่มเสี่ยง ในการติดเชื้อแล้วก็รักษาไม่หาย หลายคนก็ล้มตายหลายคนก็ หวาดระแวงวันนี้เราต้องวางแผนครับพี่น้องประชาชนครับ วางแผนในการที่จะเอาชีวิตให้รอด แน่นอนครับคนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนั้นผมเห็นใจเหลือเกิน ในการที่ใช้ชีวิตประจำวันแต่ละวัน ในการที่ต้องออกไปหาซื้ออาหารและทำงาน ยิ่งมีคำสั่งนะฮะล็อกดาวน์ห้าจังหวัดหกจังหวัด และก็ทำให้คนที่ตกงานก็ไม่รับเงินเยียวยาก็รอความหวัง ผมเข้าใจนะครับสถานการณ์ปัจจุบันนั้นทำให้คนเครียดหลายๆคนท้อแท้กับชีวิตหลายคนคิด จะฆ่าตัวตายหลายคนดึกโดดตึกตายหลายคนจะวิ่งไปให้รถเหยียบตายมีแน่นอนครับ แต่ผมกราบเรียนพี่น้องประชาชนด้วยความรักและเคารพอย่างสูงว่าคนเรานั้นได้เกิดมาเป็นคนนั้นถือว่าสุดยอดแล้วครับ เราเกิดมาเป็นมนุษย์มีร่างกายครบสามสิบสองประการ วันนี้ถึงแม้ว่าเราจะ ไม่ได้มีเงินมากมาย เหมือนคนอื่น แต่ว่าเราจงภูมิใจว่าเราเกิดบนพื้นแผ่นดินไทยและเรามีครบสามสิบสองประการ เราต้องสู้ครับวันนี้พี่น้องครับ จะจนลำบากหรือว่าจะลำบากขนาดไหนก็ขอพี่น้องสู้ลุกขึ้นสู้ครับสู้ด้วยตามหลักวิชาการ เราต้องเอาตัวเรารอดก่อนนะครับแต่การที่เราจิตตกจนเกินไปก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน วันนี้ก็มีกลุ่มไทยไม่ทนหลายๆกลุ่มนะก็บอกว่าคาร์ม็อบจะออกมาไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นสิทธิ์ครับเป็นสิทธิ์ที่จะออกมาไล่หรือขับไล่ผู้นำรัฐบาลในกรณีที่บริหารงานล้มเหลวหรือว่าไม่ได้ทำให้ประเทศดีขึ้นหรือความเข้าใจว่า อยู่ต่อไปจะทำให้ชาติบ้านเมืองนั้นเสียหาย แต่สถานการณ์ปัจจุบันนั้นมันสิ่งเลวร้ายที่ไม่ใช่เกิดจากกรณี เป็น กรณีการกระทำของมนุษย์ แต่มันเป็นเชื้อโรคนะที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ มีวัฒนาการ แล้วก็มีการติดเชื้อทำให้คนตาย ก็ติดเชื้อไปเรื่อยๆนะครับ สถานการณ์ปัจจุบันนั้นก็ถือว่าอยู่ในภัยวิบัติของโลกไม่เฉพาะบ้านเราอย่างเดียวนะครับ ประเทศอื่นเมืองอื่นก็เป็นเหมือนกัน ดังนั้นการที่ม็อบจะออกมาในช่วงนี้ก็พิจารณาให้รอบคอบว่าเหมาะหรือไม่อย่างไร ถามว่าวันนี้ใครอยากเป็นนายกแทนลุงตู่ไหมครับไม่มีใครอยากเป็นหรอกครับ วันนี้ลุงตู่ให้ผมเป็นนายกผมยังไม่เป็นเลยครับเพราะอะไรครับสถานการณ์ปัจจุบันนั้นการแก้ไขปัญหาค่อนข้างลำบากครับหนึ่งสถานการณ์เลวร้ายมีการติดเชื้อมีการแพร่ระบาด วัคซีนที่มีการสั่งซื้อก็ไม่เพียงพอแก่ประชากรโลก และก็ประการสำคัญเงินคงคลังก็ไม่มี ถ้าออกมา ถ้าหากเข้ามาเป็นนายกผมบอกเลยว่า เหนื่อยครับโดนด่าเหมือนกัน นั้นหลายคนบอกว่ามีคนเยอะแยะที่อยากเป็น ก็เป็นสิทธิ์ของเขาครับนะฮะแต่ผมบอกเลยว่าคนดีมีฝีมือเนี่ยช่วงนี้ไม่อยากมาเป็นแน่นอน เพราะว่ามันเป็นกรณีที่อะไรครับ เป็นเรื่องที่ การแก้ไขปัญหามันต้องมีการวางแผนเป็นระบบ และก็ปัจจุบันนั้นมีการวางแผนไหมครับวางแผนแต่มันผิดแผนไงครับ ผิดแผนนะครับ ผิดแผนก็ทำให้ หลายคนไม่เข้าใจ นะครับ ก็เป็นกรณีที่หลายคนอาจจะ อยากให้ประเทศชาติบ้านเมืองดีขึ้นแน่นอนครับ การอยากให้ประเทศบ้านเมืองดีขึ้นนั้นก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ประการสำคัญนั้นคือถามว่าการทำงานหรือการวางแผนงานต่างๆเนี่ยมันต้องเป็นไปตามรูปแบบที่กำหนดไป คือทางรัฐบาลโดยลุงตู่นั้นก็พยายามวางแผนนะครับแต่ว่าแผนที่วางไว้มันผิดคาดนะฮะผิดแผน ไม่ได้สั่งซื้อวัคซีนไว้ล่วงหน้าแล้วก็คิดว่าโรคระบาดนะฮะไวรัสโควิดเนี่ยมันจะจางหายไปแต่สุดท้ายมีการลักลอบ เข้าเมืองโดยการที่นำพาโดยข้าราชการบางคนที่เห็นแก่ได้ เอาเชื้อโรคประเทศอื่นเข้ามานะครับก็คือข้างบ้านแล้วก็เป็นกรณีที่ทางฝ่ายแรงงานนะครับ ซึ่งเป็นแรงงานที่มีความสำคัญกับประชากรของคนไทยเหมือนกัน แรงงานบางแรงงาน งานบางงานเนี่ย แรงงานไทยไม่ทำ เขาก็ต้องใช้แรงงานต่างประเทศนะครับเข้ามาทำงาน วันนี้ลุงตู่จะลาออกหรือว่าลุงตู่จะยุบสภาผมเรียนพี่น้องประชาชนเลยว่าวันนี้ณเวลานี้ลุงตู่ไม่ลาออกหรอกครับ ถ้าลาออกเนี่ยมันยิ่งจะเลวร้ายไปหนักกว่าเดิมครับเพราะอะไรครับการลาออกกลัวจะสรรหานะครับ นายกรัฐมนตรีมากลัวจะมีการโหวต เลือกนายกนะครับ นายกต้องมาจากการเลือกตั้งของสสนะครับสสในสภาและก็วุฒิสภา เจ็ดร้อยห้าสิบคนนี่เป็นคนเลือกตามบุคคลที่ได้เสนอชื่อตามมาตราแปดสิบแปด วันนี้บอกเลยว่าขั้นตอนในการที่จะสรรหาในกรณีลุงตู่ลาออกนั้นค่อนข้างยาก สามเดือนสามเดือนสี่เดือนไม่เสร็จนะครับ และประการสำคัญ เราเอาใครมาเป็นช่วงนี้ก็ต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่ ในการที่จะเรียนรู้งานในการที่จะสั่งการในการที่จะทำอะไรหลายอย่าง ใช่ไหมฮะมันก็ไม่อาจที่จะทำงานได้ทันท่วงทีเช่นเดียวกัน ถ้าลุงตู่นะครับยุบสภานะครับยิ่งเลวร้ายใหญ่ไปเลยครับช่วงนี้ลุงตู่ยุบสภาไปแน่นอนครับก็ต้องมีการเลือกตั้ง การเลือกตั้งก็ต้องใช้งบประมาณแผ่นดินจำนวนมหาศาลและประการสำคัญพี่น้องประชาชนก็ต้องออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง นะหลังจากที่อยู่บ้านเฉยๆอยู่แล้วต้องออกมาใช้สิทธิ์ต้องมีการหาเสียงนะครับจะต้องมีการโฆษณามีการเดินทางไป รณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง ไปเจอผู้คน ช่วงนี้เราอยู่ในสถานการณ์นะครับห้ามชุมนุมกันเกินกว่ายี่สิบคนสามสิบคนห้าสิบคน มีการล็อกดาวน์ก็คงเป็นไปไม่ได้อีกผมว่าเราทนอยู่ก่อนนะครับ ไทยไม่ทนนะครับผมว่าทนไปก่อนคนไทยส่วนมากทนไปก่อนครับ วันนี้ขอให้พี่น้องประชาชนอดทนไปก่อน ถึงแม้วันนี้ลุงตู่จะแก้ปัญหาไม่สำเร็จลุงตู่จะทำให้ถูกใจทุกคนเราก็จำเป็นต้องอยู่กับสถานการณ์ปัจจุบันไปก่อน หลายคนออกมาด่าหลายคนออกมาต่อว่า ถูกต้องครับเมื่อคุณไม่ได้ดั่งใจคุณคุณก็ต่อว่าด่าทอได้ และการสำคัญวันนี้เราจะอยู่อย่างไรนะครับ แน่นอนครับเราต้องวางแผนชีวิตในช่วงสั้นๆ ที่มีการล็อกดาวน์ในช่วงสั้นๆที่จะเกิดจากผลการล็อกดาวน์จากผลกระทบต่างๆพี่น้องประชาชนครับเราต้องรู้จักวางแผนในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับสองเดือนสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีแน่นอนครับถ้าหากเราไม่วางแผน เราก็จะประสบปัญหา วันนี้หลายคนมีปัญหาเรื่องการเงินแน่นอนครับเงินคือปัจจัยสำคัญในการที่จะนำไปซื้อ เครื่องอุปโภคบริโภคนะฮะ ปัจจัยสี่ ไม่ว่าข้าวไม่ว่าเครื่องนุ่งห่มอะไรก็ตามเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องใช้ต้องกิน สิ่งที่เกิดขึ้นนะพี่น้องประชาชนมันเป็นกรณีที่หลายคนนะครับบอกว่า ไม่มีเห็นแสงสว่างเลย แสงสว่างทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ครับมันเป็นไปและเป็นอยู่ ทุกอย่างมันมีอุปสรรคทั้งนั้นในการดำเนินชีวิต วันนี้เราบอกว่าต้องการเปลี่ยนทันทีมันเปลี่ยนไม่ได้หรอกครับให้พี่น้องเข้าใจหลักนะฮะถ้าเราเข้าใจหลักแล้วเราจะไม่ทุกข์ วันนี้ถ้าเราไม่เข้าใจหลักเราก็จะทุกข์ไปเรื่อยๆ ทุกข์กับสิ่งที่เกิดขึ้น ทุกข์กับโซเชียลทุกข์กับลุงตู่เกลียดลุงตู่เกลียดลุงป้อมเกลียดทนายบุญถาวรออกมาเชียร์ลุงตู่ทุกวันไม่ใช่นะครับ ผมเนี่ยไม่ได้เชียร์ลุงตู่ทุกเรื่อง แต่ช่วง เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาเนี้ยผมบอกเลยว่า พี่น้องประชาชนครับ มันก็มีการพัฒนาเรื่องของการพัฒนาถนนหนทาง แต่เรื่องของการวางแผนระยะ ยาวในกรณีติดเชื้อโควิดเนี่ยเราคาดการณ์ผิดนะครับ ผมก็คิดว่าหนึ่งมันไม่น่าจะมีเชื้อเข้ามาเพราะว่าตอนนั้นเรา วางแผนสกัดกั้น ไม่ให้กระจายเชื้อเนี่ยได้ถือว่าเป็นระดับต้นๆของโลก ด้วยความประมาทนะครับเราก็ทำให้ มีการติดเชื้อเริ่มจากที่มีการลักลอบเข้ามาในเมืองเรา สำหรับศพนะครับพี่น้องที่มีคนตายแน่นอนครับมันก็ต้องมีการกำจัด มีการเผานะครับตามประเพณี ประเทศเราเนี่ยดีจุดหนึ่งนะครับพี่น้องมีวัดเนี่ยมาก วัดบ้านเราเมืองเราเนี่ยหลายหมื่นนะครับหลายหมื่นวัดนะครับ ดังนั้นจำเป็นเราก็ต้องเผานะครับ คือบุคลากรไม่เพียงพอครับพี่น้องคือคนก็กลัวติดโควิด ผมเห็นใจบุคลากรทางการแพทย์ นะครับ บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยสมควรที่จะได้รับการชดเชยแล้วก็ได้รับเงินชดเชยจากเงินภาษีพี่น้องประชาชนเนี่ย มากกว่าบุคคลอื่น หนึ่งในการออกไปดูแล ในการดูแลพี่น้องที่ติดเชื้อถือว่ามี ความเสียสละเป็นอย่างมาก คนที่มีสามีภรรยาเป็นบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยถือว่า สุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะครับแต่ด้วย หน้าที่แต่ด้วย การงานก็ต้องไปทำให้พี่น้องประชาชน ดังนั้นพี่น้องน้องประชาชนทำยังไงครับในช่วงนี้อย่าจิตตกครับ อย่าจิตตก อย่าไปดูมากสื่อโซเชียลวันนี้เอาตัวเราให้รอด ง่ายๆก่อนวันนี้ผมก็ออกกำลังกาย นะก็เขียนงานได้งานหนึ่ง ถึงเที่ยงก็ไปเดินตากแดดไปดู ต้นไม้แล้วก็กลับเข้ามาทำงานต่อแต่เราต้องระวังครับพอดีจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยอยู่ในพื้นที่ควบคุม ไม่ถึงกับว่าเข้มเข้มข้นนะครับ ก็ยังกลับไปมาหาสู่ได้วันนี้ก็ติดเชื้อเพิ่มเติมนะครับวันนี้ ก็สูงขึ้นนะติดเชื้อเพิ่มอยู่สามสิบแปดคน แต่ก็เอาอยู่ครับผู้ว่าก็เก่งอยู่นะครับ เรื่องเรื่องที่เกิดขึ้นพี่น้องครับวันนี้เราต้องเข้าใจหลักคือเราทำอย่างไรจะให้เราอยู่รอดปลอดภัยนั่นคือที่ตัวเรานะครับ เราไปคาดหวังกับรัฐบาลจนเกินไป เมื่อไม่ได้ดั่งหวังเราก็จะทุกข์ เมื่อทุกข์แล้วเราก็ ไม่สบายใจ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยจิตหมกมุ่นในการที่บรรดารัฐบาลต้องการรัฐบาลที่ดี ผมเรียนพี่น้องประชาชนเลยว่าเราจะได้รัฐบาลที่ดีมีความรู้ความสามารถทำงานเพื่อประชาชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นมันก็ค่อนข้างลำบาก เพราะนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจ อำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคืออำนาจปกครองประเทศเข้ามากำกับดูแลงบประมาณแผ่นดินของพี่น้องประชาชน เพราะว่ามันหอมหวนในการดูแลงบประมาณนี้มันก็สามารถ ไปใช้จ่ายมีเงินทอน ก็ทำให้คนที่เข้ามาในวงการนี้ร่ำรวย หลายคนเป็นสสสมัยเดียวนะครับนะฮะ รวยเป็นร้อยล้านสิบล้านเออสิบล้านร้อยล้านนะครับเรื่องจริงฮะเพราะว่าเงินพวกนี้มันมีเงินทอนทั้งนั้น คือข้าราชการประจำบวกข้าราชการการเมืองเมื่อผลประโยชน์ลงตัวก็ทำในสิ่งที่พี่น้องประชาชนไม่รู้ในการฮั้วประมูลงานในการก่อสร้างงานนะฮะในลักษณะที่งานไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเรื่องจริง สิ่งที่เกิดขึ้นพี่น้องครับเรารับสภาพความจริงเลยครับวันนี้ถ้าเราไม่ยอมรับสภาพความจริงเราจะไปไม่ได้ เราจะไปไม่ได้หมายความว่าตัวเราเองจะมีปัญหา หลายคนที่ท้อแท้หลายคนที่ผิดหวังถ้าฟังผมอยู่นะครับลุกขึ้นมาสู้ครับเราเอาตัวรอดในช่วงนี้ก่อน อะไรที่พอทิ้งได้ก็ทิ้งไป อะไรที่ปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางไป อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดไปเสื้อผ้าช่วงนี้เสื้อผ้าเก่าก็เอามาใช้ก่อน ประหยัดในการใช้เงิน ในการดูแลความเป็นอยู่ของครอบครัวเรา สำคัญที่สุดถ้าเรามีมากเราก็แบ่งปันนะให้คนที่ยังไม่มีดูแลกันไป สำคัญคือเราต้องรู้จักระวังในการที่จะไม่ติดเชื้อ ไปไหนมาไหนต้องระวังนะครับนะเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยต้องระวัง รถผมยังไม่ล้างในช่วงนี้นะล้างก็ล้างเองมันโชคดีอยู่ต่างจังหวัดพี่น้องประชาชนครับผมโชคดีเหลือเกินที่ผมอยู่ต่างจังหวัดคือการทำมาหากิน หรือการหากินก็ง่ายผมก็มีวางแผนไว้ล่วงหน้า ผม วางแผนล่วงหน้ามาเรื่องนี้มาสิบกว่าปีแล้วครับ คือมีที่นาเล็กๆมีสระปลามี ปลูกผักผลไม้นะมีกล้วยมีนาข้าว คือเรามองว่าอนาคตเนี่ยนะมันจะทำให้ เกิดปัญหาแน่นอนก็คือจริงๆครับ ผมเชื่อเรื่องของอะไรครับเชื่อเรื่องของ โหราศาสตร์ นะว่าอนาคตการจะเกิดขึ้นหนึ่งสองสามสี่ห้า เราก็ศึกษาพอเป็นไปมันก็เป็นจริงเราก็พยายามเชื่อแล้วก็พยายามใช้ชีวิตนะปลูกต้นไม้เยอะๆนะฮะ แล้วก็ทำบ่อปลา มีนาข้าวแล้วก็พยายามหางานที่มันเป็นกรณีที่ไม่ต้องไปอยู่ในเมืองผู้เจอผู้คนมาก เราก็พอเพียงและเพียงพอกับชีวิตที่เรามีอยู่ เราก็ไม่ทุกข์นะครับ เรื่องไหนทุกข์เราก็มาวิเคราะห์ ว่าทุกข์เพราะอะไรวันนี้มีเรื่องมีราวมีคนมาฟ้องมาร้องเราก็พิจารณาเคราะห์ว่าเราแก้ปัญหาอย่างไร วันนี้ไม่มีเงินเรามีเท่าไหร่เราก็ใช้ไปเท่านั้น อะไรก็ตามพี่น้องครับถ้าหากวันนี้เราไม่เข้าใจหลักเราก็จะผิดหลัก ถ้าผิดหลักปุ๊บเนี่ยนะครับ เราก็จะเป๋เลยนะเหมือนกันการสร้าง บ้าน เราไม่ทำตามแบบ แบบเขาเขียนไว้ต้องสร้างแบบนี้แบบนี้แต่เราทำไม่ถูกตามแบบมันก็มีปัญหา เหมือนกันครับชีวิตคนเราเราต้องวางหลักให้ถูกนั่นคือหลักความจริง หลักความจริงคือยึดความจริงยอมรับความเป็นจริงที่เกิดขึ้น และเป็นอยู่ ถ้าคุณไม่ยอมรับความเป็นจริงนะครับคุณไปไม่ได้เลยนะครับไปไม่ได้เลย วันนี้เรายอมรับว่ารัฐบาลนั้นมีปัญหาในการบริหารจัดการ เราเข้าไปแก้ได้ไหมเข้าไปแก้ไม่ได้ เพราะเราไม่มีอำนาจเพราะว่ามันแก้โดยองค์กรทางการเมืองมันแก้โดยรูปแบบของคณะรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีมีอำนาจสูงสุดแกก็พยายามแก้แก้จนไม่รู้จะแก้ยังไงนะครับถามว่าให้แกลาออกตรงนี้ผมว่าอย่าเพิ่งลาออกเลยครับ มันในการสรรหาบุคคลมาทำงานแทนนั้นมันค่อนข้างยากสองยุบสภาอย่าเพิ่งยุบครับ สำหรับการเลือกตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นเรื่องนี้ก็บอกว่าคงชะลอไปก่อนนะครับ กำหนดเดิมที่บอกว่าจะมีก็ยังอยู่เหมือนเดิมอยู่แต่ว่า ก็ชะลอไปก่อนนะครับคนที่นั่งอยู่ตำแหน่งก็ทำความดีครับ คนที่อยากลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสบต นายกอบตก็เป็นช่วงจังหวะที่คุณจะได้แสดงอะไรครับศักยภาพ ในการที่จะขอเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชน มาทำหน้าที่เป็นผู้บริหาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และเป็นฝ่ายนิติบัญญัติสบตนะครับ คุณก็ออกมาทำหน้าที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเวลาที่เกิดวิกฤต ถ้าคุณมีเงินมากนะฮะคุณอยากจะได้คะแนนเสียงอาจจะซื้อไข่แจกพี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนก็ดูครับว่าคุณเสียสละไหม ไม่ใช่ว่าวันดีคืนดีอยากเป็นนายกก็เอาเงินไปฟาดหัวชาวบ้านนะครับสองร้อย สามร้อยแล้วก็ได้เป็นแล้วก็ไม่สนใจชาวบ้าน เรามองว่าถ้าหากเราเป็นผู้นำเราจะช่วยชาวบ้านอย่างไงในช่วงนี้วิกฤตนี้นะอะไรที่แนะนำได้ช่วยเหลือได้ อย่างคนที่ยากจนในหมู่บ้านไม่มีรถไปตรวจ ก็หารถมาดูแลเขาบริการเขาเราก็จะได้ใจเขานะฮะในวันที่มีการเลือกตั้งลงคะแนนเราอาจไม่ต้องใช้เงินเลยนั่นคือความ ดีที่เราทำไว้กับพี่น้องประชาชน นะครับวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ในฐานะนักกฎหมายและชาวบ้านเข้ามาพูดให้ประชาชนนั้นได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิต ในการดำเนินชีวิตต่อไป สิ่งไหนที่เรารู้และก็ยอมรับความจริง ว่าชีวิตเรานั้นมันต้องเดินหน้าต่อไป ไม่ใช่ว่าเราหดหู่ท้อแท้ สิ้นหวังนะฮะคนเราต้องมีความคิดครับ ผมถึงบอกว่าคนเราจนอะไรก็จนได้แต่อย่าจนความคิด นะฮะห้ามจนความคิดเด็ดขาด เกิดเป็นคนเนี่ยมีปัญหาเราต้องอย่าจนความคิดต้องคิด วิเคราะห์สังเคราะห์ให้ได้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในตัวเรานั้นมันเป็นเพราะอะไร นั่นอย่างผมทำงานก่อสร้าง ผมก็ออกมาวิมาวิเคราะห์ก่อน เอ๊ะทำไมปูนมันร้าวปูนมันแตกมันเกิดจากการผสมปูนไม่ได้ใช่ไหมผมก็มาลองอัตราส่วน นะใช้ทรายแบบนี้ปูนเท่านี้ หินเท่านี้มันก็แข็งแกร่งเหมือนกันครับวันนี้ผมมาเรียนรู้ผมอยากปลูกทุเรียน นะผมก็เรียนรู้การปลูกทุเรียนทำให้จะให้ทุเรียนเนี่ย มันโตได้ วันนี้ผมก็กำลังเรียนรู้ นะปลูกวันละต้นสองต้นคือจะปลูกให้ได้ครบนะครับ ยี่สิบต้นในพื้นที่ตัวเองนะฮะแล้วก็จะทนุถนอมให้มันเติบโตแล้วก็ ออกลูกออกผล และพื้นที่เราเป็นยังไงทำไมห่างกันแค่ห้าหกสิบกิโลหรือแปดสิบกิโลเนี่ยอำเภอขุนหาญอำเภอกันทรลักษ์เนี่ยถึงปลูกได้ สภาพอากาศก็บ้านเดียวกัน เพาะดินหรือเราเพาะน้ำยังไง เราต้องวิเคราะห์ครับวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้น ในกรณีทุเรียนตายตายเพราะอะไร ผมต้องเซิร์ชหาข้อมูลต่างๆเหมือนกันครับวันนี้พี่น้องมีปัญหาพี่น้องก็ใช้เทคนิคและวิธีการในการที่จะหาแหล่งข้อมูลและเอาตัวรอดในชีวิตตนเอง นะครับวันนี้ผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ออกมาพูดมาคุยให้กำลังใจน้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ สิ่งไหนที่พี่น้องประชาชนนะครับทำได้ด้วยตัวเองก็ทำไปก่อน อันไหนที่หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงพยายามป้องกันตัวเองอย่าให้ตัวเองนั้นติดเชื้อ รับฟังข้อมูลข่าวสารในสิ่งที่ดีอย่าไปหมกมุ่นในสิ่งที่ไม่ดีข่าวเท็จข่าวลวงข่าวปลอมนะครับ นะครับคนเราหาก คิดทำดีอย่าจนความคิดอย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนวันนี้ผมทนายบุญในฐานะนักกฎหมายทนายความ และในฐานะ ผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สักวันดอกรักจะบานในใจคนไทยทั้งพ้องบทเพลงที่เราร่วมร้องมันคงต้องมีความหมายไม่ได้มาต่อสู้หรือเรียกร้องสิ่งใดแค่เพียงหวังในใจอยากเห็นคนไทยรักกันจึงขอเป็นต้นกล้าบนพื้นดินแตกระแหงท่ามกลางความขัดแย้งจะขอเป็นผู้แบ่งปันเพื่อรักยังคงอยู่เราจึงมารวมกันมือจับมือประสานใจเกี่ยวร้อยดวงใจจะหักหานบทเพลงเพื่อความหวังปลุกพลังที่ยังถูกซ่อนไว้ความหวังครั้งนี้ดังลมหายใจของคนไทยผู้มีหัวใจรักแผ่นดินจนกว่าดอกรักจะบานไม่ว่านานแค่ไหนศรัทธาที่อยู่ในใจต้องไม่มีวันสูญสิ้นหัวใจต้องไร้เส้นแบ่งความหวาดระแวงต้องโบยบินเสียงแห่งความหวังต้องได้ยินทั่วทั้งใต้ฟ้าแผ่นดินไทย จะอธิษฐานบทเพลงเพื่อความหวัง ปลุกพลัง ที่ยังถูกซ่อนไว้ ความหวัง ครั้งนี้ดังลมหายใจ ของคนไทย ผู้มีหัวใจรักแผ่นดิน จนกว่าดอกรักจะบาน ไม่ว่านานแค่ไหน ศรัทธาที่อยู่ในใจ ต้องไม่มีวันสูญสิ้น หัวใจต้องไร้เส้นแบ่ง ความหวาดระแวงต้องโบยบินเสียงแห่งความหวังต้องได้ยินทั่วทั้งใต้ฟ้าแผ่นดินไทย